สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 88,000 กิโลเมตรนะครับ กับ DTC Off จูนปิดโค้ด DTC ไฟ Engine Show จุกจิกนะครับ จูนแล้วไม่กลับมาเป็นอีกนะครับ ในโค้ด P102B P1028 P0546 และโค้ดอื่นๆนะครับ ใน Nissan Navara NP300 ครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ คันนี้นะครับ Nissan Navara NP 300นะครับ มักจะเกิดปัญหาครับ เราจะปิดโค้ดไฟโชว์ครับ แล้วก็การจูนเพิ่มสมรรถนะและความประหยัดในเวลาเดียวกันเลยครับ นี่นะฮะวิ่งมา 88,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ มีปัญหาไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ เป็นเรื่องปกติของ Navara NP 300นะครับ มักจะเกิดปัญหาไฟโชว์ครับ โดยไม่ทราบสาเหตุแล้วแก้ไขบางครั้งนะครับ ก็กลับมาเป็นอีกนะครับ วันนี้เราจะแก้ไขโดยแบบหายขาดเลยนะครับ ให้สังเกตดีๆครับ วันนี้นะครับมีไฟโชว์อยู่ 2 กรณีก็คือไฟโชว์เกี่ยวกับ Mass Airflow นะครับ ตัวนี้นะฮะสังเกตค่า Airflow ครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเดินเบาหรือรอบเร่งเครื่องนะครับ ค่า Mass Airflow ก็จะค้างอยู่กับที่เลยนะครับ มีโค้ด P0102 นะครับ Mass or Volume Airflow A Circuit Low นะครับ ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง Mass Airflow ครับ แล้วก็อีกโค้ดหนึ่งครับ P1028 ครับ เกี่ยวกับเรื่องของแรงดันของไอเสียนะครับ มีเซ็นเซอร์แรงดันไอเสียนะครับ ตรวจพบความผิดปกตินะครับ ของแรงดันไอเสียนะครับ จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ ซึ่งใน Nissan Navara นะครับมักจะเกิดปัญหาครับ เพราะว่าการออกแบบค่อนข้าง sensitive มากนะครับ มีการติดตั้งเซ็นเซอร์ต่างๆ มากมายครับ บางครั้งนะครับเซ็นเซอร์เกิดการเตือนนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุครับ กับการใช้งานนะครับ อย่างเช่นการขับรถทางไกลวิ่งยาวๆร้อนๆสักหน่อยนะครับ แล้วก็ขับเร็วๆนิดนึงคันเร่งหนักๆ อัดๆนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ ไฟเครื่องยนต์โชว์ครับ แล้วก็เข้า safe mode นะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ด้วยความเร็วได้ เราต้องทำการดับเครื่องยนต์บางครั้งก็หลุด บางครั้งก็ไม่หลุดนะครับ ถ้าไม่หลุดเราก็ต้องประคองขับเข้าศูนย์เข้าอู่นะครับ เพื่อทำการแก้ไข แก้ไขมาแล้วบางทีก็ไม่หายนะครับ เป็นซ้ำนะครับในเวลาอันรวดเร็ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพามานะครับ แก้ไขแบบถูกวิธีเลยครับสำหรับผู้ใช้นะครับ ก็คือแก้แล้วจะไม่กลับมาเป็นอีกครับ คือการจูนปิด DTC ไปเลยนะครับ รวมทั้งการจูนเพิ่มสมรรถนะครับ จะไม่กลับมาเป็นซ้ำแล้วก็จะได้สมรรถนะเพิ่มขึ้นครับ กับการ remap ECU นะครับ เน้นในเรื่องของการขับนะครับ ขับขี่เน้นการใช้งานครับ สามารถที่จะเพิ่มอัตราเร่งแซง การออกตัวที่ดีขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาโค้ดไฟโชว์ต่างๆ ที่เราบอกไปนะครับ P102B P1028 นะครับ แล้วก็ P0546 และอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่มักจะเกิดปัญหาสำหรับ NP 300 ครับ ตอนนี้นะครับเราทำการจูนแก้ไขไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับทำการปิดโค้ด DTC ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทำการแก้ไข อันนี้นะครับ Mass Airflow เราตรวจสอบแล้วครับ Mass Airflow เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มีปัญหาคันนี้มีปัญหาเราจะไม่จูนปิดนะครับ เราจะเปลี่ยนที่อุปกรณ์ครับ ความสำคัญของการจูนปิดโค้ดนะครับ บางโค้ดจูนปิดได้ บางโค้ดไม่ควรจูนปิด ควรจะแก้ไขที่อุปกรณ์ครับ อะไรเสียเราต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วเราจะใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาครับ บางคนบอกว่าเอ้ยอะไรเสียก็จะจูนปิดไปเลยทุกอย่างได้ไหมไม่ได้นะครับ จูนปิดได้ไฟไม่โชว์ก็จริงแต่การใช้งานการขับขี่จะไม่ดีครับ คันนี้แก้ไขเรียบร้อยครับ สตาร์ทเครื่องยนต์มานะครับ ไม่มีไฟโชว์อีกแล้วครับ สามารถที่จะใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับการแก้ไขของเรานะครับ กับการจูนปิดโค้ด DCC DTC นะครับ ปัญหาจุกจิกกวนใจครับ โอเค กลับบ้านได้ครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับจาก The Garage Master ครับ แล้วใน EP ต่อไปนะครับ เราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับ เราเน้นการไล่รถจบนะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยครับ